เราอยู่ภูเก็ตก็จริงนะน้ำที่นี่ค่อนข้างที่จะใสเลยแหละใสใสใส แต่มันดูดีนะมันไม่ได้ทรายละเอียดยิบนะยังจอดได้อยู่ แต่ถ้าถามแล้วผมแนะนำผมก็แนะนำอีกนะหาดทุ่งวัวแล่นเนี่ยมันสวยอีกนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาจาก คลื่นกำลังแบบ feel good เลยอ่ะแล้วคลื่นกำลังใส
สวยครับผม
น้ำใสจริงครับดูจากรีวิวไม่เกินจริง ครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> ทุกเช้าจะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาล เขตไหนก็เขตไหนนะเขตของ ทะเลก็ใสครับน้องๆเล่นกันผมลงไปเมื่อกี้โอ้โหใสกริบเลย นะช่วงนี้แล้วคลื่นไปนอนไหนนะ แต่หลักๆเดี๋ยวจะไปที่เห็นอยู่ไปจะไปเขามัทรีนะครับเล็กๆน้อยๆก็ ฟินนะฮะมีเงาให้เราได้พักผ่อน ด้วยความเป็นจริงนะ มีเงาให้เราได้พักผ่อน สวยครับสวยสวย มันฮิวใจนะ